แปดเลยกับ Haier พี่มินครับ เอช เอช ยู นะฮะ หนึ่งแปด วี เอฟ ตัวนี้ หนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ บี ที ยู เนี่ยจาก Haier ที่
ลมเย็นทรงพลังมากเลยนะ เขาส่งความเย็นได้ไกลเลยทีเดียว และก็เย็นเร็วด้วยโหมดเทอร์โบนั่นเองค่ะ รวมถึงตัวนี้สามารถที่จะมีแผงวงจรที่ทนทานเป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะทำความเย็นได้อย่างดีเยี่ยม สองหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้น
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บี ที ยู นะ หนึ่งแปด ที อาร์ สี่ อาร์ นะฮะ จี เอช นะจาก Hisense นั่นเอ
นี่
ง
ระบบภายในตัว body แล้วก็ในเรื่องของในเรื่องของคอมเพรสเซอร์นะ
นี่ ครับ
ตัวนี้เขาจะเพิ่มประสิทธิภาพคอยร้อนคอยเย็น ป้องกันการเกิดการผุก่อน แล้วก็ทนทานต่อทุกสภาพอากาศเลยทีเดียว รวมถึงภายในเนี้ยหน้ากากตัวด้านในของเขาเนี่ย บอกเลยว่าถ้าเปิดมาเขาจะมี HEPA filter ให้อีกหนึ่งชั้นค่ะ
เหลือเพียง หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อยเก้าสิบบาท
เก้าสิบบาทคิว แอล อี ดี ที วี หกสิบห้า นิ้ว คิว เอ หกห้า คิว หกห้า เอ เอ จากแบรนด์ Samsung นั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นต้องมีหน้าจอที่สวยแบบนี้ด้วยเทคโนโลยีอย่าง
จัด
Quantum Dot ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มี Dual แอล อี ดี ทุกเฉดสีสวยงาม แล้วก็รุ่นนี้อย่างที่พี่คิวบอกทำได้ทุกอย่างเลยเรื่อง Netflix YouTube
อืม
เปิดเพลงแชร์คอนเทนต์จากมือถือขึ้นนะทีวีของเรานะ เขารองรับหมดเลยในเรื่องของการ search ภาษาไทยต่างๆนะ
ใช่
Google Assistant ช่วยหมดเลยได้หมดเลย
กงเกมเรียบร้อย ใช้ได้หมดอืม
ห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนี่เลย
อืม
สี่สิบสาม นิ้ว เอหกพันห้าร้อย
อืม
จี เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีมากจาก Hisense นั่นเองค่ะทุกท่าน
มานะครับลำโพง สิบห้า วัตต์สองฝั่งนะครับใช้งานได้ครบถ้วนอยู่แล้วอันนี้นะครับพร้อมรีโมทแล้วก็ Hisense นี้เขามีรับประกันด้วย
ใช่
หน้าจงหน้าจอสามปีไปลงทะเบียนออนไลน์เช่นเดียวกัน
อันนี้คือพื้นฐานเลยที่จัดมาให้อยู่แล้วนะ
อืม
แล้วซึ่งทุกรุ่นเลยแหละที่ HomePro เราถ้าซื้อเรามีรับประกันให้ด้วย หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ ฝากมาด้วยกับ แอล อี ดี ที วี หกสิบห้า นิ้ว สี่ ที ซี หกห้า ดี เจ สาม เอ็กซ์ จากแบรนด์ดังอย่าง Sharp นั่นเองสิ่งต่างๆนะคะตัวนี้ทำได้หมดเลยนะ
ฮ่าว
นี่เข้าถึงทุกอย่างได้ดีเยี่ยมเลยทีเดียว แล้วก็ตัวนี้สามารถดาวน์โหลดโปรแกรมเพิ่มเติมได้ทั้งหมด เรื่องภาพของเขาเนี่ยมั่นใจด้วยแล้วว่า Sharp เนี่ยมีมาตรฐานด้วยอย่าง Sharp เซเว่น Shields นั่นเองค่ะ เจ็ดมาตรฐานในการขนส่งการใช้งาน แล้วก็รองรับนะตัวนี้ เอช ดี เอ็ม ไอ นะ สี่ ช่อง Quad Core นะในเรื่องของชิปเขาแล้วก็เป็น โฟร์ เค Ultra เอช ดี อาร์ ด้วย
นะฮะเพียง สองหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบบาท
ใช่ค่ะอยู่ที่ สิบสี่จุดหนึ่งคิว
ฮ่า
ค่ะพี่คิว เป็นหน้าบานสีดำ ระบบอินเวอร์อุ้ยดำยังข้างในและข้างนอกระบบอินเวอร์เตอร์นะจากซัมซุงเห็นไหมขอบยางเขายังเป็นสีดำเลยทุกท่าน
อืม ใช่ไหม ถูกช่องในการเก็บน้ำโอ้โหนี่
หนึ่งจุดห้า ลิตรก็สบาย
อันนี้ หนึ่งจุดห้า แต่ถ้าสองลิตรนี่ก็ยังใช้ได้สะดวกสบายอยู่อืมใช่
ยังสบายอยู่เช่นเดียวกัน ถือเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจเพราะว่าราคาดีมากนะตัวช่องอาจจะไม่ได้หลากหลายในการจะเก็บแต่ว่าก็เป็นรุ่นที่น่าสนใจเลยทีเดียวที่ทำน้ำแข็งก็มีให้พร้อม
ครับ นี่ หนึ่งหมื่น เก้าร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้น
รุ่นนี้นะคะ ความพิเศษของเขาตั้งแต่หน้าบานด้านหน้าเลยค่ะพี่คิวพี่คิวจะเห็นเลยว่ามีปุ่มกดในการใช้งานนั่นเองจะอยู่บริเวณนี้อ่ะให้พี่คิวจิ้มนิดนึง
อ่ะนี่ ปึ๊บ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 
ตัวนี้ล็อกไว้อยู่นะนะก็จะมีโหมด
อ่ะฮะ
eco eco นะการกดคลิกต่างๆนะในเรื่องการทำความเย็นเร่งด่วนมีน้ำแข็งอัตโนมัติออกมาได้เลยเพราะฉะนั้นเติมน้ำช่องด้านล่างนี้ก็เรียบร้อยเลยในการทำน้ำแข็ง
อืม โอ้โห อันนี้แจ๋วมากพี่เมนทำไมดูดีจังเลยของเขานะฮะ
ใหญ่มาก นะดูดีในเรื่องของการออกแบบแล้วก็เรื่องทำความเย็นเขาจะเป็นระบบแบบ
อ่า
Dual Hybrid ค่ะทำความเย็นสองระบบทำความเย็นได้ทั่วเลยทีเดียว
ครับ นี่สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบบาท
การ Toshiba เอ ดับเบิลยู ดี ยู เค หนึ่งพันสามร้อย เค ที นั่นเองวันนี้จัดมาเลยค่ะ สิบสอง กิโลกรัมในการทำความสะอาดนะ ตัวนี้อย่าง Great Wave นั่นเองภาษาเทคโนโลยีเพื่อให้ผ้าของท่านสะอาดหมดจดเลย
อือหือ
เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปรับชมเลยด้วยกับการประหยัดน้ำประหยัดไฟและ T-Water พลังน้ำสามทิศทางของเขา ฝาตัวนี้เปิดมานะคะเป็นกระจกแบบนี้เลยกันกระแทกอย่างนี้ด้วย แล้วก็เป็นกระจกนิรภัยอย่างดีเลยทีเดียวในการใช้งานเห็นไหมกว่าจะปิดนี่ เพราะว่าเพื่อความปลอดภัยเนาะจะได้ไม่ต้องกระแทกกันนั่นเองค่ะ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ
เป็นฝาหน้าบ้าง สิบเอ็ด กิโลกรัมจากแบรนด์ที่แหมฝาหน้าจุดเด่นของเขา
ดังที่สุดแล้วล่ะ
Electrolux ครับ อีดับเบิลยู
ใช
เอฟ หนึ่งหนึ่ง่สี่สอง คิว เจ็ด ดับเบิลยู บี นะฮะ โปรแกรมอื่นๆก็ครบเครื่องนะใช้งาน
ซักด่วนนี่เร็วมากเลยนะสิบห้านาทีเท่านั้นนะพี่คิว
อ่ะฮะผ้าฟงผ้าฝ้ายซักด่วน อืมเสร็จเลยใช่ไหม
แล้วก็ถ้าเกิดว่าซักแบบผ้าเต็มถังนี่ หกสิบ นาทีก็เสร็จแล้ว
อืม แล้วก็ขนสัตว์เป็นไง
สบายเลยฮูหมากรองรับอยู่แล้วว่าเขาเนี่ยเป็นสุดยอดเพราะเขามาจากต่างประเทศเนาะ
อืม
ตัวนี้จะมาจากฝั่งยุโรปนั่นเองนะ
ครับ วันนี้พิเศษ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท